สองคนนี้ไม่มีทางที่จะให้การในทางร้าย
อาจารย์ฟันธงเห็นจากเมื่อวาน
ครับ ฮะ
นายกเศรษฐารอดหรือไม่รอดกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ครับ รอดสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โหอาจารย์ดังวิเคราะห์ฮะบอกว่าเศรษฐารอด สามพันเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แหมมันจะเก่งเกินไปแล้ว <laughs> นะอาจารย์คนนี้บอกเศรษฐาจะรอดแน่เพราะอะไรเดี๋ยวเขาก็ให้เลขากฤษฎีกาไปชี้แจงแทนนะครับบอกว่านะเราก็ทำตามหน้าที่ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยก็ให้เลขากฤษฎีการับผิดชอบแทนไปว่าอย่างนั้น โอ้ แล้วก็อะไรนะบอกว่ามีเหรอไอ้คนใต้ปกครองเศรษฐามันจะกล่าวร้ายให้ร้ายเศรษฐามันจะมีเหรอ โอ้โห นะครับ นะทำไม เออ สังหรณ์ใจจริงแอดมินก็สังหรณ์ใจว่ามันจะรอดเพราะอะไรครับเพราะทักษิณก็ดูสบายใจเหมือนมานะไอ้ทักษิณก็แถลงบอกโอ้สวแค่ป่วน นะสวแค่ป่วนแล้วก็ชี้แจงได้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร เออ นะครับก็สังหรณ์ใจนะว่ามันจะรอดจริงๆนะเออ เออท่านผู้ชมถ้ามันรอดจริงๆทำไงวะเนี่ย <laughs> นะถ้ามันรอดก็คงจะไม่มีใครหยุดยั้งมันได้นะครับโอ้ยังไงมันก็ต้องรอดอ่ะ นะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า หมดหน้าตักอ่ะนะมันหมดหน้าตักของ ทักษิณแล้วอ่ะนะครับ นะ โอ้ นะแต่คะแนนมันก็เบียดเบียดสูสีสูสีกันนะเออขนาด นายกคนอื่นนี่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่นายกเศรษฐานี่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อันนี้ถือว่าเป็น อภินิหารอย่างหนึ่งแล้วนะ เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอภินิหารที่แบบสุดยอดแล้วนะ นะครับถ้าเกิดว่ารอดอีกเนี่ยก็สุดยอดอภินิหารจริงๆอ่ะ นะอภินิหารมนุษย์ทองคำไอ้แมวอ่ะนะเออ นะ ขนาดลุงตู่นี่ก็ยังให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมแต่เศรษฐานี่มึงใหญ่กว่ามากเลยไม่หยุดให้ปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ฉะนั้นความพิสดาร อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อย่างเช่นนะ บกพร่องโดยสุจริตอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ ใช่ไหมสมัยทักษิณน่ะ นะ ศาลตัดสินบอกบกพร่องโดยสุจริตมันบกพร่องโดยสุจริตยังไงวะ <laughs> บกพร่องก็คือบกพร่องแต่มีโดยสุจริตอีกต่างหากโอ้งงมากเลย นะครับนะมันมันสามารถพลิกพลิกได้ตลอดนะเออ นะครับแหม เออถ้าขนาดนี้ก็นะ ยกบ้านยกเมืองให้มันไปเถอะนะครับ นะเออ ถ้ามันจะรอดจริงๆนะแต่ถ้าไม่รอดนี่คือแบบอันนี้เลยนะเฮลั่นเลยนะ นะเตรียมไปแก้บนเลยนะเออ นะครับต้องไปลำแก้บนเลยนะถ้าถ้าไม่รอดเนี่ยนะ โอ้โห แต่เอาจริงๆนะคือแบบแค่ไอพิชิตลาออกนี่มันมึงก็ผิดชัดเจนแล้วอะ ใช่ไหม เออ มึงก็แสดงความผิดชัดเจนว่ามึงเออกูกลัวกูเลยลาออก นะถ้าไม่ลาออกนี่ อันนี้เลยนะ โดนรับคำร้องเลยนะ เผลอๆอาจหยุดปฏิบัติหน้าที่นะถ้าไปพิชิตไม่ลาออกแต่แอดมินว่ามีคนสั่งมันแหละเพราะตอนเช้ามันยังปากดีอยู่เลย พอตอนบ่ายปุ๊บลาออกเจ้ย แสดงว่าต้องมีคนสั่งมันอ่ะให้มันลาออกเพราะว่าถ้ามึงไม่ลาออกนี่ซวยกันหมด นะ ลาออกแล้วก็คือรอดอย่างนั้นเนี่ยว่าง่ายๆนะครับก็คือว่า ศาลยังไม่รับคำร้องเลยเห็นไหมว่าลาออกแล้วเห็นไหม ฉะนั้นงานนี้เนี่ยนะครับแม่โอกาส รอดนี่ แต่บางคนก็บอกไม่รอดนะ นะนักวิเคราะห์บางคนก็บอกยังไงก็ไม่รอดอืมแต่นี่บอกรอดไม่ จะเชื่อใครดีวะ แอดมินจะเชื่อใครดีสับสนไปหมดแล้วตอนนี้โอ้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ